สร้างบุญ เสริมมงคล เถลิงศกใหม่ เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมทำบุญเสริมสิริความเป็นอุดมมงคล ในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ส่งท้ายปีเก่า ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับรุ่งอรุณแห่งความสุขกับการต้อนรับศักราชใหม่ ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ เทวสถานปรางแขก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พร้อมรับพรปีใหม่ จากนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี อย่าลืมมาร่วมอิ่มบุญ อิ่มใจ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ กับเทศบาลเมืองลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี จัดประชุมคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีร่วมกันสนับสนุนชุดกีฬาให้แก่ชมรมกีฬาจังหวัดลพบุรี ที่ผ่านเข้าไปร่วมการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเก้า และกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ที่ห้องประชุมภายในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีคนที่สาม จ่าเอกบำรุงวงภูมี เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีนายอำนาจช่างกลึงดี ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ประธานชมรมกีฬาจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ทั้งนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี และสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี และประธานชมรมกีฬาในจังหวัดลพบุรีอย่างต่อเนื่อง เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมาค่ะ โดยการประชุมในครั้งนี้มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญประกอบด้วย การรายงานผลการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกม เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยจังหวัดลพบุรีได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันดังนี้ เหรียญทอง สาม เหรียญ จากกีฬายูโด หนึ่ง เหรียญ กีฬาเทควันโด หนึ่ง เหรียญ และกีฬาเพาะกาย หนึ่ง เหรียญค่ะ เหรียญเงิน ห้า เหรียญ จากกีฬาจักรยาน หนึ่ง เหรียญ กีฬาเทควันโด หนึ่ง เหรียญ กีฬายูยิตสู หนึ่ง เหรียญ และกีฬาเพาะกาย สอง เหรียญค่ะ เหรียญทองแดง สิบเอ็ด เหรียญ จากกีฬายูยิตสู ห้า เหรียญ กีฬาจักรยาน สาม เหรียญ กีฬาเทควันโด หนึ่ง เหรียญ กีฬาแบดมินตัน หนึ่ง เหรียญ และกีฬากอล์ฟ หนึ่ง เหรียญค่ะ จากนั้นได้มีการแจ้งกำหนดการการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกม ที่กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดจันทบุรี และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า อัญมณีเกม กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดจันทบุรีเช่นกันค่ะ โดยนักกีฬาของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้สิทธิ์เข้าร่วมในการแข่งขันทั้งสองชนิดในหลายรายการ โอกาสนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี ร่วมกันสนับสนุนชุดกีฬาให้แก่ชมรมกีฬาจังหวัดลพบุรี ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเก้า และกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า ค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้ฝากผ่านประธานชมรมกีฬาในจังหวัดลพบุรี ที่มีนักกีฬาผ่านเข้าไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ขอให้นักกีฬาทุกคนแข่งขันด้วยน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดลพบุรี ร่วมกันสนับสนุนเงินค่าตอบแทนเหรียญในการแข่งขันกีฬาระดับชาติ ประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่นักกีฬาจังหวัดลพบุรี ที่ได้รับเหรียญรางวัล ทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ภายใต้การบริหารงานโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้ให้การสนับสนุนชมรมกีฬาทุกชมรมในจังหวัดลพบุรีมาโดยตลอด ในการพัฒนากีฬาในทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรีในทุกระดับ ผลิตนักกีฬาและบุคลากรทางการกีฬาสู่ความเป็นเลิศและการอาชีพในระดับชาติและนานาชาติ มีการบริหารจัดการองค์กรอย่างมืออาชีพ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักกีฬาเยาวชน ประชาชนในจังหวัดลพบุรี ได้เรียนรู้ด้านกีฬาและพัฒนาทักษะอย่างถูกวิธี ส่งเสริมสนับสนุนให้นักกีฬาเยาวชน ประชาชนในจังหวัดลพบุรี ได้ก้าวไปสู่อาชีพต่อไปในอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินได้พัฒนาในด้านเทคนิค กฎและกติกาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทัดเทียมกับระดับสากลต่อไป อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชน ประชาชน มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬา และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยหวังผลักดันให้จังหวัดลพบุรีก้าวสู่เมืองแห่งการกีฬาค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ